ห้า ภาษารักคืออะไร เราจะดูได้ยังไงว่าเราชอบคนแบบไหนอะไรยังไง ต้องฟังคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเบสนะครับ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ ห้า ภาษารักนะครับ ผมมั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำว่า ห้า ภาษารักเนาะ แต่ว่ายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร มันมีอะไรบ้างทั้ง ห้า อย่างเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายกันนะครับนะ อ่ะ เรามาเริ่มที่อันแรกเลยนะฮะ ห้า ภาษารักเนี่ย อันแรกนะครับ เขาเรียกว่า act of service นะครับ ก็คือการบริการหรือการให้นะครับนะ เช่นการทำอาหารให้กินนะครับ อ่า การขับรถไปรับไปส่งนะครับ หรือว่าทำอะไรสักอย่างให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ คนบางคนเนี่ยเขาชอบมีคนมาตามใจ ถูกไหมฮะ ชอบมีคนมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายรับเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยอ่ะ เราอยู่เฉยๆก็มีคนมาทำอะไรให้นะครับ ไม่เหนื่อยนะ หรืออาจจะช่วยกันก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญสำหรับคนบางคนที่เขาอาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ทำงานหนักเหนื่อยเครียดนะครับ แล้วก็อยากได้อีกฝ่ายหนึ่งที่มาบริการอะไรสักอย่างให้ ทำงานบ้านงานเรือนให้ ทำอาหารให้กิน อ่า ซักผ้ารีดผ้าให้สมมตินะ เป็นต้นนะครับนะ ต่อมาครับ ภาษาที่สองนะฮะ เขาเรียกว่า word of affirmation นะครับ หรือว่าคำพูดที่เติมเต็มนะ คำพูดที่เติมเต็มก็คือคำพูดที่เราฟังแล้วรู้สึกดีนะครับ เช่นขอบคุณนะครับ เอ่อ สู้ๆนะ เฮ้ย ดีใจจังเลยที่มา เฮ้ย ขอบคุณมากเลยที่มาหามาตั้งไกล อะไรแบบนี้ เฮ้ย ดีใจมากเลยที่ได้เจอ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อย่าลืมว่าคำพูดอะไรเหล่านี้มันอาจจะฟังดูตลก ฟังดูง่าย ดูธรรมดา แต่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าพูดนะ นะครับ ดังนั้นคนที่ฟังเนี่ย เวลาเขาปกติเขาไม่เคยได้ยินใครพูดอะไรแบบนี้ให้เขาฟังมาก่อน เมื่อเขาได้ยินเนี่ย ต่อให้มันเป็นคำพูดธรรมดาง่ายๆเนี่ย แต่สำหรับบางคนมันมีความหมายมากนะฮะ นะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อสามครับ การสัมผัสนะครับ หรือว่า physical touch นะฮะ การสัมผัสพูดง่ายๆเลยนะฮะ ที่ทุกคนไทยน่าจะได้ยินคำนี้บ่อยๆก็คือ skinship นะฮะ นะครับ ก็คือการที่ได้จับมือถือแขน การกอด การหอม การจูบนะฮะ หรือมีเซ็กส์เป็นต้นนะครับนะ ก็สำหรับคนที่อย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น อันนี้พูดตรงๆเลยนะฮะ ผมก็จะชอบคนที่ เอ้ย มีเวลาให้มาเจอกันมาอยู่ด้วยกัน นอนดูหนังฟังเพลงนะครับ กอดกันหอมแก้มกันจุ๊บแก้มกันเป็นต้นนะฮะ เราถ้าเรามี ถ้าเขามีแมวเราก็ชอบเล่นแมวกับเขา ชอบจุ๊บแมวเขา ชอบให้แมวเขามาเล่นด้วย อะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นการได้ อ่า สัมผัสกันมากขึ้นนะครับ เดินชายหาด เดินห้างสรรพสินค้า จูงมือกัน เกี่ยวก้อยกัน ควงแขนกัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะใจเต้นอยู่เหมือนกันเนาะนะครับ ข้อสี่ครับ giving gifts นะครับ หรือว่าการให้ของขวัญนั่นเองนะ การให้ของขวัญไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพงหรือว่าหรูหราแบรนด์เนมนะครับนะ การให้ของขวัญอาจจะเป็นของที่เขาชอบ เช่น สมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งชอบอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นสมมติอย่างผมชอบไก่ ผมชอบกินไก่ทอด ไก่ เค เอฟ ซี ไก่ย่าง ไก่อะไรแบบนี้ ถ้ามีคนทำอาหารมาให้ผมทานเนี้ย สมมติว่าเป็น ข้าวยำไก่แซ่บก็ได้โอ้ยผมชอบเลย เห็นไหมข้าวยำไก่แซ่บก็ธรรมดาไม่ได้แพงอะไรถูกป่ะเฮ้ยแต่เรารู้สึกดีเพราะคุณทำอะไรสักอย่างให้เราชอบให้ของขวัญเรานะครับนะผู้หญิงก็อาจจะชอบอะไรที่ โรแมนติกนิดนึงนะผู้ชายอาจจะแบบดอกกุหลาบนะครับช็อกโกแลตของหวานเบเกอรี่พาไปนั่นไปนี่นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเป็นต้นนะฮะประมาณนั้นสุดท้ายครับภาษาที่ห้า quality time นะครับหรือว่าการมีเวลาที่มีคุณภาพร่วมกันนะก็คือการมีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารักโรแมนติกด้วยกันเช่นนอนดู Netflix ด้วยกันนะครับหรือว่าไปเดินชายหาดด้วยกันหรือแม้แต่นอนโง่ๆอยู่ด้วยกันที่ห้องก็ถือว่าเป็น quality time นะครับเพราะว่า คำว่าคุณภาพเนี่ยมันขึ้นอยู่แต่กับแต่กับบุคคลเนาะเพราะบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอยากออกไปข้างนอกอยากไปเที่ยวอยากไปดื่มอยากไป hang out ปาร์ตี้แต่กับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราอยากชาร์จแบตเติมพลังเราเหนื่อยอยากนอนตักนอนตักนอนซบไหล่นะครับนอนกอดกันดูหนังฟังเพลงนู่นนั่นด้วยกันนะครับดังนั้นต้องรู้ตัวก่อนว่า เราชอบอะไรนะครับดังนั้นฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทุกคนต้องลองถามตัวเองครับว่า ภายในห้าภาษารักเนี้ย เราชอบอะไรที่สุด อาจจะหนึ่งในห้าหรือสองในห้าหรือสามในห้านะครับเมื่อเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าเราชอบอะไรนะครับให้พยายามหาคนคุยที่เขาสามารถตอบสนองความต้องการ เหล่านี้ให้เราได้นะครับสมมุติว่าเราชอบ อ่า physical touch หรือว่าชอบ skinship นะครับเราอาจจะหาคนคุยที่เขาสามารถเฮ้ยมาใกล้ชิดกับเราได้มา skinship กับเราได้นะครับไปมาหาสู่อยู่ด้วยกันได้นะครับนะหรือว่าถ้าเราชอบอ่าการพูดนะครับการคำพูดที่เติมเต็มนะอาจจะหาคนที่พูดจาสุภาพเรียบร้อยเนาะนะผู้ชายบางคนอาจจะ พูดหวานแต่ว่าไม่ต้องหวานมากนะมันจะดูเฟกเนาะผู้หญิงบางคนอาจจะแบบพูดน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบอะไรเราจะได้หาคนคุยที่ตรงใจถูกใจเรามากขึ้นเพราะว่า หลายคนพูดว่าอยากเจอคนดีๆแต่ว่าคำว่าคนดีๆอ่ะ มันคืออะไรล่ะเราเคย เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเฮ้ยแล้วคำว่าดีมันคืออะไรเพราะคำว่าดีแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นห้าภาษารักเนี่ยเป็น จุดกำเนิดของคำถามที่ดีมากว่าเราสรุปแล้วเนี่ยชอบผู้ชายแบบไหนหรือชอบผู้หญิงแบบไหนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราชอบอีกฝ่ายหนึ่งแบบไหนเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีภาษารักเหมือนกับเราเราก็ต้องทำแบบนั้นตอบสนองเขาได้ด้วยเหมือนกันนะครับมันต้องทั้งสองฝ่ายนะฮะมันถึงจะ work นะฮะต้องเป็นทีมเวิร์คครับความรักนะฮะอ่ะวันนี้ผมโค้ชเบสท์ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างว่าว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรมากขึ้น ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ